ครับ สวัสดีนะครับ ผมจะเอาระบบโช้คของตัว แซด เอ็กซ์ สิบ มาให้ดูนะครับมีลูกค้าส่งมาให้เปลี่ยนซีล อัดน้ำมันแล้วก็เช็คระบบนะครับ ผมเช็คระบบคร่าวๆนะครับ ไม่ต้องเสียเงินเรื่องเรื่องแก๊สนะครับ จากของเดิมมันเป็นอย่างนี้นะครับนี่ อาจจะไม่ smooth เท่าไหร่เพราะว่าโช้คมันใช้งานมาแล้ว แต่ว่าเราดูว่าแก๊สมันรั่วไหมนะครับ จากตัว sub tank นะครับเนี่ยตัว sub tank ครับ ก็โดยการเดี๋ยวลองกดให้ดู นี่กดนะครับ มันจะค่อยๆขึ้นนะครับ นี่นะครับ มันจะค่อยๆขึ้นนะครับ นะครับขึ้น อาจจะค่อยๆขึ้นนะครับ อาจจะไม่ smooth แต่ว่าขึ้นนะครับเนี่ยใครที่ซื้อมาแล้วกดแล้วหายไม่ขึ้น แสดงว่าแก๊สหมดนะครับ นี่นะครับ แก๊สหมดงานเข้านะครับ งานเข้า ตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับ มาให้ดู นี่นะครับ อาจจะฝืดหน่อย แต่ว่ามีมี pressure อยู่ครับ มีมีแรงดันขึ้นมาดูนะครับ เห็นไหมครับเนี่ย มีแรงดันขึ้นมาอยู่ เจ้าของโช้ครอดนะครับ ไม่ต้องเปลี่ยนระบบซีลข้างในใหม่ ครับ อันนี้เดี๋ยวก็ประกอบซีลเดี๋ยวไปต่อนะครับ โอเคครับ สนใจจะซ่อมจะอะไรบอกได้นะครับ ราคา ฟันหัวแบะนะครับผม โอเคครับสวัสดีครับ